โอเคค่ะทุกคนเราทำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาชิม แต่ว่าต้องเป่าก่อนนะเพราะกะทิยังร้อนอยู่ อืม อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำบัวลอยพาเพลินกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย มีมีแป้งข้าวเหนียว มีฟักทอง มีมีแม่พิมพ์ลูกชุบ มีน้ำตาล มีเกลือ อันนี้คือน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีกะทิ มีน้ำใบเตย มีน้ำแดง แล้วก็มีอัญชันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย เอาอันนี้ อืม อันนี้หรอกเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ตักแป้งนะคะ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะ หุยแม่มันสว่างด้วยอะ
อ่าพอก่อนค่ะพอก่อน
โอเค ต่อไป โอ้โห ดูฟักทองสิ หนูล้างมือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยค่ะ น่ากินจัง เราต้องบดมันด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะใช้มือนะ
ค่ะ อ่าขยำเลย
เดี๋ยวทุกคนเรามาขยำกันดีกว่า โห ดูมือหนูสิ กลิ่นหอมมาเยือเลยค่ะ ดูมือหนูสิมันเล็กตุ้มเป๊ะกระหลักป๊อกเป๊ะเลย <laughs> เดี๋ยวคอยดูตอนท้ายนะเละ เละเลย เละเป็นบ้านเลย
อ่าทำค่ะ จะได้บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็ก
มัดใหญ่ ครูส้มบอกไง
ใช่ค่ะ
มัดเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ ดูสิทุกคน มันไม่เลอะ
ยังไม่เสร็จเลยลูกให้มันทั่วๆด้วย อ่ะทำค่ะ
ค่ะ มันต้องกลายเป็นบัวลอยยักษ์เสลมตงเลย ดู นี่นุ่มเหมือนชกุชชี่เลย แต่มันไม่ใช่ของเล่นนะ ไม่ควรจะเล่น ใช่ไหม ดู นี่ดูสิ ดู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 นี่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  ลายดอปกาปะเกปะโกปะเกปะกาเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เราเราจะบี้มันนะคะ บี้จนกว่าจะได้อะ กว่าจะเอาออกได้ นี่เจอปริศนาอะไรบางอย่างนะคะ ว้าว ดู ก้อนยักษ์มากเลย ก้อนยักษ์ใหญ่กว่าขี้ ก้อนยักษ์มาเลิกกระเทอะโอเคค่ะทุกคน อันต่อไปคือคือสีใบเตยนะคะ เดี๋ยวเราตักก่อน สองช้อนชานะ
อันนี้ทัพพีลูกไม่ใช่ช้อนชา โอเค
โอเค แม่เทให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวหนูแม่ต้องใส่ทีละนิดทีละนิดเพื่อไม่ให้แป้งชุ่มนะคะ
อ่ะ
อันนี้คือสีใบเตยที่ทุกคนชอบนะคะ
เอาให้เพื่อนๆดูเลย
นี่
เดี๋ยวเรามาปั้นสีต่อไปนะคะ
สีแดงได้ไหม
ที่
สองทัพพี
สีแดง
สีแดงชุ่มสวยสลิงปังเลย อันนี้หนูใช้สีผสมอาหารสีแดงนะคะ
เพราะหนูอยากทำแตงโมใช่ไหม
ใช่ คลุกแล้วนะ นุ่มสลิงปังเลยอะ นุ่มมาก นุ่มละมุนหอม โอเคค่ะทุกคน อันนี้เราคลุกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา มาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ไปไปไปดู
เอาอันแรกนะคะทำเป็นรูปทรงกลม พังหมดเลยอะ จากนั้นเราก็ใช้สีฟ้า เราปั้นเสร็จแล้วเรา เราเรานวดเสร็จแล้วเราปั้นเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปถ้าถ้ามันลอยแล้วนะคะ ก็คือแสดงว่ามันมันสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาทำกันเลยพอน้ำเดือดแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวหนูใส่ก่อนนะ ต้องค่อยๆมากเพราะว่ามันร้อนมาก
ยืนให้มันมั่นก่อนแล้วค่อยใส่ลูก
เออ นี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ ทับพี่มาค่ะ
ตอนต่อไปนะ เราใส่น้ำตาลก้อนแล้ว แล้วก็ใส่เกลือแล้ว ต่อไปเรามาใส่น้ำตาลทราย ใส่แล้วนะ โอเคค่ะทุกคน เราทำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาชิม แต่ว่าต้องเป่าก่อนนะ เพราะกะทิยังร้อนอยู่ อืม อร่อยมาก ทุกคนอยากให้ทำอะไรอีก บอกเลยนะคะ คอมเมนต์มาเลย บ๊ายบาย